คือเรื่องที่ เราผู้เป็นพุทธบริษัท ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สมควรจะรู้ และจดจำเอาไว้ เกี่ยวกับพระพุทธประวัติของพระพุทธองค์ มีเรื่องมีอยู่ว่าการที่ ต้นเหตุให้บัญญัติเรื่อง การบวช ภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนา ทำไม จึงต้องให้ บิดามารดา บิดาหรือมารดาอนุญาต จึงจะบวชได้ ถ้าหากว่า ไม่ได้รับอนุญาตจากบิดามารดา หรือเฉพาะบิดาก็ได้หรือเฉพาะมารดาก็ได้ ก็เป็นนั้นว่าการบวชนั้น ผิดจาก บัญญัติที่พระพุทธองค์ ต้องบัญญัติไว้ เรื่องนี้อยู่ว่าครั้งที่ เพื่อพระพุทธองค์ ได้ตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วได้2 พรรษา ในตอนนั้น พระพุทธบิดา คือพระเจ้าสุโธทนะ มีความคิดถึงพระองค์มาก ก็ได้ส่งให้ เสนาอำมาตย์ผู้ใหญ่มาอาราธนานิมนต์ ส่งมาคราวละพันละพัน ถึง9 พวก 9,000 บรรดาพระที่บรรดา บุคคลที่ส่งมานั้นทั้งหมด เมื่อได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์แล้ว ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น อนุญาตให้บวชหมด 9,000 จนหลังที่สุด พระเจ้าสุโธทนะ พระพุทธบิดา ได้สั่งให้ กาลุทายีซึ่งเป็นสหชาติคือเกิดพร้อมกับพระพุทธเจ้า แล้วก็เป็น เรียกว่ามหาดเล็กที่ใกล้ชิดกับพระพุทธองค์ ให้เป็นพวกที่10ที่มี มาอาราธนานิมนต์ แต่พระ นายกา ลุทายี ก็ขอพระบรมราชานุญาต การที่ให้เขา ไปอาราธนานิมนต์พระพุทธเจ้านั้น เขาจะพยายามทำให้สำเร็จ แต่ว่า ต้องขอให้เขาได้บวชด้วย พระเจ้าสุโธทนะก็ทรงอนุญาต บอกไม่ขัดข้อง ในการไปครั้งนั้นก็ พระกาลุทายีได้ฟังธรรมพร้อมกับ หมู่คณะที่ตนเป็นหัวหน้าไปพันคนเหมือนกัน พอได้ ฟังธรรมแล้วก็บวชกันหมด ฟังธรรมแล้ว มีจิตใจเริ่มใสศรัทธาเป็นไปโดยศรัทธาธิกะ อะไรบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น รวมศิษย์พวก10,000 เมื่อบวชได้แล้ว 7-8 วัน พระกาลุทายีก็ ไปกราบทูลอ้อนวอนพระพุทธองค์ ว่าพระพุทธบิดา ทรงมีความระลึกถึงมากขอพระพุทธองค์ได้เสด็จไปโปรดพระญาติ อื่นๆด้วย พระพุทธองค์ก็รับปากแล้วก็รับสั่งให้พระกาลุทายี เดินทางล่วงหน้าไป ไป กราบทูลให้พระเจ้าสุโธทนะทรงทราบ เขาก็กำหนดเวลาเสร็จ ในครั้งนั้นรับสั่งพระองค์รับสั่งพระกาลุทายีให้สั่ง พระสงฆ์จำนวนทั้งหมดเป็นพระหันล้วน 20,000 รูป สวดระยะ2 ปีมีพระสงฆ์เป็นหมื่น 2,000 บาท เราคิดไม่ถึงแต่เมื่อเรา รู้ตอนที่ว่า ได้บริวารพระยศ พระปัญจวัคคีย์ได้บริวารของพระยศและพระ เพื่อนของพระยศอีกแล้วก็ได้ของชฎิลสามพี่น้อง 2,000 คน 1,000 คน แต่ยัง ระยะนั้นพระองค์บวชมีพระอื่นอีกรวมที่แต่ว่า 20,000 ในการไปครั้งนั้น พระองค์เสด็จไประยะทางจาก กรุงราชคฤห์ ถึงกรุงกบิลพัสดุ์ มัน60 โยชน์ พระองค์เดินทางวันละโยชน์ วันละ400 เซน60 วันจึงถึง เมื่อถึงแล้วก็ ทางกรุงกบิลพัสดุ์ จัดให้พักที่ เป็นบ้านพักของสากยะองค์หนึ่ง เป็นเรียกว่าเป็นวังใหญ่ ชื่อว่านิโครธ ถ้าตอนหลังก็ถวายเป็นอารามเรียกว่านิโครธาราม อยู่ชานเมืองของกรุงกบิลพัส ในครั้งนี้ที่ว่าพระองค์ได้บัญญัติ เรื่องใครขออนุญาต คือเมื่อพระองค์ ไป <coughs> ในงานแต่งงานพระนันทะ เอาพระนันทะมาบวชเสีย เมื่อพระราหุลมาเฝ้าเอาพระราหุลบวชสามเณรเสียโดยให้พระสารีบุตรเป็นอุปัชฌาย์ พระเจ้าสุโธทนะก็รู้สึก แต่พระเจ้าสุโธทนะนั้นได้ฟังธรรมสองครั้งก็ได้บรรลุธรรมถึงพระสกทาคามี ถึงแม้จะเสียใจอย่างไรก็ต้องยอมเสียสละแต่ว่าได้ขอพรพระพุทธเจ้าว่า ตอบสักหนึ่งข้อ ว่า ต่อไปพระพุทธองค์จะให้กุลบุตรเข้าบวชในพระพุทธศาสนาแล้ว ขอให้ได้รับอนุญาตจากบิดามารดาเสียก่อนจึงบวชนี่เป็นที่มา ก็เนื่องจากว่า พระพุทธองค์พาพระ นันทะ คือเป็นพระอนุชา ซึ่งประสูติจากพระเจ้านางพระนางมหาประชาบดี เป็นพระชายาฝ่ายขวาฝ่ายซ้าย ส่วนพระ พุทธมารดาพระนางสิริมหามายา เป็นพระพี่นางหรือพี่สาวของพระนางมหาประชาบดี พ่อเดียวแม่เดียวกันนั่นแหละ ให้เราเข้าใจ ในการที่พระพุทธองค์ กระจาย เผย คำสั่งสอน พลเมืองในแคว้น ในรัฐต่างๆระยะนั้นก็มีอยู่ กรุงราชคฤห์กับกรุงกบิลพัสสองแห่งเท่านั้น แล้วในพรรษาว่าจะพรรษาที่สาม เมื่อกลับจากกบิลพัสแล้วเพราะพระองค์ไปอยู่ 7-8 วันเท่านั้น ไม่ได้อยู่นาน เสด็จกลับมากรุงราชคฤห์ ทางกรุงไพศาลีหรือเวสาลีเกิดโรคระบาด ขึ้น มีผู้คนล้มตาย ด้วยโรคอหิวา สัตว์พาหนะก็เป็นไข้ ตาย เพื่อ เอาละหมาเขาละ พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆที่ปลูกขึ้นมาเพราะฝนแรง ก็ข้าวกล้าตายหมด ข้าวยากหมากแพง ฝนแรง พระเจ้า <coughs> ชื่อ มหาลี จึงเป็นพระราชาอยู่ในสมัยนั้น ปรึกษาอำมาตย์ราชครูต่างๆแล้วก็เห็นว่า ทำอย่างไรก็ทำแล้วทำตามพิธีทางของพราหมณ์ต่างๆก็โรคภัยต่างๆไม่บรรเทาลง ตายก็เป็นวันละหมื่น ก็ปรึกษาหารือก็ว่ารู้ว่าเวลานี้พระพุทธเจ้า เกิดขึ้นแล้วในโลก แต่ก็รู้ว่าเป็นผู้ใดที่เป็นพระพุทธเจ้า จึงแต่งอำมาตย์ ที่ชั้นสูงให้ไป ขอจากพระเจ้าพิมพิสาร ก็รู้อยู่ว่าพระเจ้าพิมพิสารเป็นพุทธอุปถาก เมื่อแต่งไปแล้ว พระองค์ เมื่อทูตเข้าไปกราบทูลพระองค์โดยพระเจ้าพิมพิสารแนะนำให้เข้าไป ว่าถ้าพระองค์จะเสด็จไปโปรด พระเจ้าพิมพิสารก็ไม่ขัดข้อง เมื่อ ฝ่ายราชทูต เข้าไปกราบทูลพระพุทธองค์ในเวฬุวันมหานิวาสมหาวิหาร พระพุทธองค์ก็ ทรงมองเห็นว่า อันโรคภัยนี้ พระองค์สามารถจะงับได้ ตลอดถึงข้าวยากหมากแพง เพราะว่าโดยบุญญา ธิการที่พระองค์รับบำเพ็ญบารมีมา ทัศบารมีนะ บารมี10แล้ว ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเป็นจนเป็นบารมี30ทัศบารมีอุปปาระบารมี ปรมัตถบารมี เรียกว่าบารมี30ทัศ สามารถ ที่จะ กำจัด ภัยต่างๆนั้นได้ โดยพระองค์คิดว่า โดยอาศัยอานุภาพของพระรัตนตรัย สามารถกำจัดได้ ก็คือสวดรัตนสูตรเนี่ยยังกินจีวิทังอิทวาวรังวา นั่นแหละเรียกว่ารัตนสูตร รัตนสูตรก็คือรัตนตรัยนั่นเอง โดย อำนาจของพระพุทธอำนาจของพระธรรมอำนาจของพระสงฆ์ พระพุทธนั้นอำนาจอานุภาพของพระพุทธกำจัดทุกข์กำจัด ทุกข์ต่างๆอำนาจของพระธรรมกำจัดภัยต่างๆอำนาจของพระสงฆ์กำจัดโรคต่างๆตามพระปริตร พระองค์ทรงเห็นอันนี้อันหนึ่ง และทรงเห็นประการที่สองว่า ถ้าหากว่าพระองค์ ไปกำจัดโรคภัย ที่กรุงเวสาลีนี้สำเร็จแล้ว พระองค์ก็ยังจะได้แสดงธรรมกระจาย ออกไปให้บรรดา กษัตริย์และประชาชนพลเมือง ได้เลื่อมใส เข้ามานับถือพระพุทธศาสนาได้อีกด้วย พระองค์จึงเสด็จไป ระยะทางจาก กรุงราชคฤห์ไปถึงแม่น้ำคงคา ไกล5 โยชน์ พระเจ้าพิมพิสาร ทรงขออนุญาตพระองค์ให้พักอยู่ก่อนสัก 2-3 วัน โดยพระองค์จะเสด็จทำทางถนน5 โยชน์ให้ถึงแม่น้ำพระคงให้ถึงแม่น้ำคงคา เพื่อสะดวกในการไป ในการเสด็จพระราชดำเนิน ตัดหมด ต้นไม้ต้นไม้เป็นถนน และทุกๆระยะให้ปลูกต้นกล้วยตลอดไปหมด ระยะหนึ่งโยชน์ก็จะให้ปลูกวิหารไว้สำหรับให้พระพุทธองค์ประทับแล้วให้พระสงฆ์ที่ตามเสด็จ500 รูป พักด้วย จนถึงฝั่งแม่น้ำคงคา เมื่อเตรียมถนนหนทางปัก ธงทิวต่างๆเรียบร้อยแล้วก็กราบทูลพระพุทธองค์ให้เสด็จ เมื่อพระพุทธองค์เสด็จไปที่แม่น้ำคงคา ก็ทางกรุงไพศาลีก็รู้แล้วได้เตรียมเรือมารับ พระองค์ก็เสด็จลงเรือพระที่นั่งพร้อมด้วยพระสงฆ์ พระเจ้าพิมพิสารถอดเครื่องทรงออกแล้วก็ลงลอยคอ ในแม่น้ำคงคาถึงแค่พระศอพระศอก็คือคอนั่นเอง แล้วก็ ยกมือขึ้นประนมอาราธนาว่าเมื่อพระองค์เสร็จกิจที่กรุงไพศาลีแล้ว ขอพระพุทธองค์ได้เสด็จกลับมาประทับณเวฬุวันมหาวิหารตามเดิม พระพุทธองค์ทรงรับโดยดุษณีอยู่ คือการรับนิมนต์นั้นนั่งเฉยๆเรียกว่าดุษณี ถ้าไม่รับนิมนต์ก็ต้องปฏิเสธไปด้วยวาจา นั่นเป็นธรรมเนียมของพระเป็นวินัยของพระ ไม่ใช่พอเขานิมนต์แล้วไปแล้วไปแล้วอย่างนั้นไม่ได้ผิดวินัยเราก็รู้กัน ในการเสด็จนี้ทางแม่น้ำคงคาระยะทางจากแม่น้ำคงคา ถึงกรุงไพศาลีนั้นระยะทาง1 โยชน์ วันเดียวก็ถึง แต่ระยะทางจากแม่น้ำคงคา ที่จะเข้าถึงสู่ไปกรุงไพศาลี ระยะทาง ยาวอีก3 โยชน์ ทางกรุงไพศาลีก็จัดแจงทำถนนหนทาง เยี่ยงอย่างกับที่ พระเจ้าพิมพิสารทำไม่ให้ต่ำกว่าเลย ทุกระยะทางก็มีทุกปักธงเทียวต่างๆมีต้นไม้ ดอกไม้ ปลูกพร้อมเสร็จ เมื่อเข้าถึงกรุงไพศาลีก็นิมนต์ในพระองค์ประทับภายใน ซึ่งปลูกเป็นอาคารไว้สำหรับรับรองพระพุทธองค์ เรื่องทั้งหมดนี้ เราควรจะรู้ดังนั้นในการสวดมนต์พระปริตร ครั้งแรก ก็คือที่เรื่องให้โปรด โรคระบาดที่กรุงไพศาลีนั่นแหละ จึงได้ติดต่อสืบเนื่องเข้ามาจนถึงปัจจุบัน 2,529 ปีแล้ว แต่ครั้งพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้สวดทุกรูปที่ไป500 รูป พระพุทธองค์เองก็ไม่ได้สวด พระองค์รับสั่งให้พระอานนท์เรียนรัตนสูตรให้จำได้ แล้วก็สวด แล้วการสวดของพระสงฆ์ในครั้งนั้น ไม่ได้นั่งสวดอย่างปัจจุบันด้วย เดินสวด เดินสวดในกำแพงชั้นในกำแพงชั้นกลางกำแพงชั้นนอก แล้วก็ไม่สวดไม่ใช่สวดอยู่จบเดียว สวดอยู่ตลอดเกือบรุ่ง จนโรคระบาดนั้น หายนั่นแหละกลับไปนั่นแหละฝนโบกสะพัดตกลงมา คือในตอนบ่ายที่พระองค์ไปถึงพระองค์ มองขึ้นไปบนท้องฟ้าทางทิศ ปัจฉิม เห็นก้อนเมฆฝั่งขาวพระองค์ก็ระลึกว่า ด้วยบุญญาธิการที่พระองค์ได้บำเพ็ญบารมีมา ในอดีตกาล ขอ ผลนี้ได้ตกลงมายังเมืองไพศาลี เพื่อชำระล้างซากศพของมนุษย์และของสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ให้ลงแม่น้ำไปสู่มหาสมุทรให้หมดสิ้น เมื่อพระองค์ระลึกเช่นนั้นด้วยเป็นสัจจะของพระองค์ ทางฟ้าทางลมก็เริ่มกระโชกฟ้าร้องฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้าง ฟ้าแลบ ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก น้ำไหลจากป่าเข้าสู่ในเมือง ทุกคนทุกแห่งชำระล้างซากศพ ลงแม่น้ำ ไปสู่มหาสมุทร ด้วยบุญญาธิการ ในการที่เราทำอะไรเราผู้นับถือพระพุทธศาสนา ถ้ามี สมมุติมีเจ้าภาพหรือมีทายกทายิกาเขาถามกันมา ที่สวดมนต์พระปริตรที่สวดเมื่อไหร่ ทำไมถึง เราก็บอกก็ว่าเราสวดเมื่อครั้งนั้นครั้งนั้น เมื่อพระพุทธเจ้าได้2 พรรษา แล้วก็สวดเพื่ออะไร ก็ต้องรู้อีก แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ถึงสวดกันมากองค์ ต้อง7 องค์5 องค์7 องค์9 องค์ หรือสวดต้อง14 15 องค์ แล้วทำไมถึงนั่งสวด แล้วทำไมถึงสวดแล้ว เขาต้องถวายเงินด้วย ครั้งที่พระพุทธเจ้าไปสวดที่กรุงไพศาลีนั่น พระเจ้า มหาลี ได้ถวาย กัปปิยภัณฑ์แก่พระองค์หรือเปล่า ก็เปล่าทั้งสิ้นไม่มี นี่มันผิดกันอย่างนี้ เรา สาในเรื่องจิตของสงฆ์ การแสดงธรรมย่อๆเมื่อเจ้าภาพเขาถามหรือผู้หนึ่งผู้ใดถามก็ตาม เราผู้บวชผู้เรียนในพระพุทธศาสนา ต้องพูดได้ และพูดไม่ผิดด้วย ไม่ใช่ไม่พูด ไม่ใช่ว่าไม่ทราบผมบวชใหม่ ไม่ใช่ นี่การได้ยินได้ฟังนำมาเล่ามาพูดให้ฟังนี้ ก็เพื่อให้เราจดจำเอาไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างในสวดมนต์นั้นมีความหมายทั้งสิ้น สวดมนต์ทั้งหลาย สวดที่ไหนสวดกับใครสวดให้ใครนี่ทั้งนั้นอย่างพระธรรมจักรทำไมจึงสวด ก็สวดเพราะว่ามีพระสงฆ์องค์แรกขึ้นในโลก คือพระโกณฑัญญะเราก็ต้องรู้อีกสวดที่ไหนก็ต้องรู้ อย่าเป็นไม่รู้ แล้วก็ผู้ที่บวชเรียนแล้วแม้แต่1 พรรษาก็สมควรที่จะรู้เรื่องเหล่านี้ได้ดีแล้ว เรียกว่า อย่างนี้เนี่ยเรียกว่าพาหุสัจจะ คือเป็นผู้รู้หรือพาหุสูตร เป็นผู้รู้ผู้ได้ยินได้ฟังมาก เป็นญาณอันหนึ่งเรียกว่าญาณของโลกิยะขั้นต้น ความรู้ขั้นต้น ที่เราจะต้องรู้ต้องจดจำถ้าเรา เขาถามอะไรก็ตอบไม่ได้ เราก็เป็นพระอิฐพระปูนนั่นแหละ ไม่สมกับเป็นพระ สมมติสงฆ์ เราต้องตอบได้และการตอบเหมือนกัน เราต้องตอบไม่ให้ผิด เพราะการตอบไปอะไรไม่ตรงไม่ถูกไม่ต้อง เขาผู้จดจำเขาจดจำเอาไว้แล้วเขานำไปกล่าวไปพูดที่อื่น เกิดมีผู้รู้ขึ้นเขาก็ทักท้วง พอทักท้วงเขาก็โยนมาให้เราผู้บอก เขาว่าอ้าวพระวัดตั้มพูดไม่จริงพูดไม่ตรงรู้ไม่จริง เจอเขาอีกเจอเขาก็ต้องอีก ดังนั้นสิ่งที่ควรจดควรจำ เราก็ต้องจดจำ ควรจะมีสมุดจะโน้ตจะย่ออะไรไว้ก็ได้ทั้งสิ้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ การเรียนทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหลักวิชา อะไรควรโน้ตควรจด โน้ตจดย่อๆไว้สำหรับไปเตือนสติ เตือนสัญญาความจำ พอนานๆไปมันก็ลืมได้แต่ถ้าเปิดเห็นก็มันก็ระลึกได้ <coughs> การบวชการเรียนการปฏิบัติธรรมอย่างที่อาจารย์เคยสอนอยู่ เสมอว่าที่สอนให้พวกเรา ได้ยินได้ฟังแสดงธรรมนี้ ไม่ใช่สอนให้โง่สอนให้มีปัญญา ถ้าใครรับเอาได้ก็มีปัญญา ถ้ารับแล้ววางไว้ตรงนั้นก็ไม่มีปัญญา เราจะต้องเรียนรู้อย่างนี้ ดังนั้นจึงว่าที่เรามักเกิดความสงสัยวิจิกิจฉาบ่อยๆในธรรมะบางอย่างที่เกิดขึ้นไม่รู้ ก็เพราะ ความจดจำในธรรมของเราไม่ดี ตัดสินไม่ได้วินิจฉัยไม่ได้ จดจำวินัยไม่ดีจดจำธรรมะไม่ดี ในข้อธรรมะ เคยแสดงแล้วแสดงอีก ก็ยังจำไม่ได้ เอามาถามอีกอย่างนี้เป็นต้น อ่านแล้วเมื่อธรรมเกิดขึ้นขณะปฏิบัติก็จึงไม่รู้ ไอ้คำโมหะโมหะก็คือความไม่รู้นั่นแหละเรียกว่าโมหะ ถ้าเรา เป็นผู้จดจำดี ก็มีสติปัญญา ขั้นต้นดี เมื่อเรามีความรู้หลาย แขนงหลายสาขา ที่เรียกว่าพหูสูตรมันก็เป็นเครื่องประดับปัญญาของเรา เมื่อพบอะไรขึ้นมา มันก็รู้ได้ว่าธรรมนี้เคยได้ฟังเมื่อครั้งนั้นครั้งนั้น เกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนั้น ก็สามารถวินิจฉัยได้ ว่ามันถูกหรือผิดที่เราเห็นใน นิมิต นี่การแสดงธรรม ยังมีอีกจะแสดงต่อกันไปเรื่อยให้จบเรื่อง การสำคัญใน เรื่องของพระพุทธเจ้า เราจะได้เรียนรู้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ในการบวช พระที่สวดยัตติจตุตกรรม คือเมื่อ ครั้งหลัง ตอนนี้พระพุทธองค์มีพรรษา เท่าไหร่ไม่ได้บอก แต่ว่าครั้งที่ราธาพราหมณ์ เป็นพราหมณ์แต่มายากจน มาอยู่ในวิหารเชตวันมหาวิหาร ปฏิบัติพระอยู่นานอายุตั้ง80แล้ว คราวนี้ก็อยากจะบวช ไปหาพระต่างๆพระท่านก็ไม่บวชเห็นว่าเป็นพราหมณ์แก่แล้ว ก็เสียใจ ร้องห่มร้องไห้พระพุทธองค์ทราบ ก็ถามไต่ถามดูว่า อยากจะบวชหรืออยากจะบวช อันนี้พระพุทธองค์ก็ถามพระสงฆ์ทั้งหมดว่า ใครระลึกถึงได้บ้าง ว่าพราหมณ์ผู้นี้ เคยบริจาคทาน สิ่งหนึ่งสิ่งใดให้แก่ตนบ้าง เพราะเอิญมีพระสารีบุตร ท่านระลึกได้ ราธพราหมณ์นี้เมื่อท่าน ไปบิณฑบาต ราธพราหมณ์นี้ได้ นำข้าวสุกใส่ในบาตรของท่านหนึ่งทัพพี พระพุทธเจ้าก็เลยอนุญาต ให้พระ สารีบุตร เป็นผู้บวช เป็นอุปัชฌาย์ แล้วก็รับสั่งว่า ต่อไปนี้ การบวชภิกษุในพระพุทธศาสนาเพราะพระมากขึ้น ให้บวชโดยมีอุปัชฌาย์ แล้วก็สวดญัตติจตุตกรรม อย่างที่สวดถึงปัจจุบันนี้แหละ เมื่อก่อนเพียงถึงพระรัตนตรัยก็ได้แล้ว นอกจากเอหิภิกขุที่พระพุทธเจ้าอนุญาตให้บวชให้ถึงพระมา แล้วขั้นที่สองบวชด้วยให้ถึงพระรัตนตรัย แล้วขั้นที่สามนี่ให้บวชด้วยญัตติจตุตกรรม ประกอบโดยสงฆ์ตามพระวินัย ในปัจจันตประเทศต้องสิ ต่อห้ารูปขึ้นไป ในมัชฌิมประเทศ ต้อง10 รูป คืออย่างในอินเดียต้องบวชพระสงฆ์10 รูป ปัจจันประเทศคือเช่นประเทศไทยนี่ ลาวเขมร ยวนอะไรต่างๆนี่เป็นปัจจันตประเทศ ต้องบวชถ้าให้บวชได้ถ้า สงฆ์เป็นองค์ เป็นคณะสงฆ์5 รูปขึ้นไปก็บวชได้ เพราะว่าหาพระสงฆ์ยากปัจจันตประเทศ เหมือนเดี๋ยวนี้เนี่ยมันหาสะดวกแล้วเหมือนเมืองไทย แต่บางประเทศหายากเหมือนกัน นี่ที่มาเป็นด้วยบวชราธพราหมณ์ เป็นองค์แรก